ชาติชายสะกิดข่าว สิ่งที่คุณมองไม่เห็นแต่เราเห็นตามชมกันเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสาสาธารณสุขพนัสนิคมนะครับ วันนี้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเลือกตั้งนะครับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ สวยงามไหมครับ ข้างในมีการเลือกหน่วยเลือกตั้งนะฮะข้างในมีหน่วยเลือกตั้ง ตรงข้ามนี้ก็เป็นหมวดการทางพนัสนิคมฮะหมวดการทาง หมวดทางหลวงพนัสนิคมที่หนึ่งหมวดทางหลวงพนัสนิคมที่หนึ่งนี่ครับ ตรงนี้ก็สำนักงานสาธารณสุขนะฮะแต่ก่อนสมัยก่อนหลายสิบปีมาแล้วเขาเรียกว่าสุขศาลานะฮะสุขศาลาก็เปลี่ยนเป็นสำนักงานสาธารณสุขแล้วครับ ตรงนี้ก็มีสวนหย่อมนะครับ สวนหย่อมสวยงามครับ ต้นไม้ ต้นไทรสวยงาม อันนี้บ้านพักข้าราชการนะครับ โอ้ยมะละกอ ไม่มีใครกินเลยครับกินกันไม่เป็นมะละกอสุขาต้นเลยครับมะละกอสุขาต้นเลยครับ กินกันไม่เป็นฮะ ข้างในก็มีการเลือกตั้งนะฮะ เลือกตั้ง เดี๋ยวเราจะเข้าไปเลือกตั้ง ตรงนี้ก็ถ่ายบรรยากาศข้างนอกก่อน ดูต้นไม้นะ ต้นไม้บอนไซฮะ บอนไซสวยงามฮะ บอนไซ สวนหย่อม สวนหย่อม โอ้ ต้นเห็ด ต้นไทร ต้นบอน ต้นบอนไซ สวยงามประดับประดา อันนี้ต้นไทรนะฮะ ต้นไทร ต้นไทรรกครึ้มสวนหย่อมของสำนักงานสาธารณสุขนะครับ ข้างในก็มีหน่วยเลือกตั้งนะ ตรงนู้นมองเห็นอยู่ไวๆมีตำรวจคุมอยู่ โอ้อันนี้ต้นอะไรเนี่ย ตายนะ ต้นตายแล้ว ต้นนี้ตายแล้ว ต้นอะไรเนี่ย ตายตาย ต้นนี้ตายแล้ว นี่ต้นมะละกอนะครับ ต้นมะละกอสวนหย่อมสวยงามครับ สวนหย่อมสวยงาม มาชมสวนหย่อมกันนะครับ มีธงนะฮะ สวยงามมากเลย เดี๋ยวเราต้อง เดี๋ยวรอ ขอเวลาสักนิดหน่อยครับ ดูสวนหย่อมกันไปก่อนนะครับสวนหย่อมสวนหย่อมมีมีนกด้วย นกเกาะต้นไม้นี่โอ้โหนกนก ชมนกชมไม้ไปก่อนนะครับ บรรยากาศสวยงามครับบรรยากาศสวยงาม มีเสียงเด็กร้องด้วยมีเสียงเด็กร้องด้วย ฟังเสียงพิณไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเปิดเสียงพิณให้ฟัง มีเสียงพิณด้วย สวยงามสวยงาม เอาฟังเสียงพิณกันไปก่อน วันนี้ก็มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ เลือกนายกเทศมนตรีแล้วก็เลือกสมาชิก สภาเทศบาลพนัสนิคม เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นมาบอกกันบ้างนะครับ ท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขในการรับชมร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีครับ